โอ้ยอันเว้านำเรื่องเลขเรื่องเบอร์หั่นซื้อจังได้เขาก็บ่ถูกจักเทื่อ
เออ
ว่าถ้าคนอื่นหั่นนะ เว้าซื่อๆปันตามซื้อตามเขาก็ยังถูก
<laughs> เออเว้าเรื่องเลขป้า เมื่อคืนนี่ก็ฝันเนี่ยว่า เออมันสิเป็นเลขว่าเจ้าตีเอาเด้อ
ฝันว่าแนวใด
โอ้ยฝันว่าควายตู้ไล่ส้นเมื่อคืนนี่ โอ้ยควายตู้ตัวบ่ไงเนาะ ไล่เขาก็แล่นอ้อมทงหน้าอยู่ เออแล่นเป็น ย่านแห้ง อันควายตู้ที่ส้นหั่น โอ้ยบ่มีหม่องไปเนาะเลียวเห็นโพ้นโพ้นบักใหญ่นึงเนาะโอ้ยย่านหลายป้าเอ้ย แล่นไป ปีนขึ้นโพ้นห้องอึกอักอึกอักอยู่มันคืนเอาโลด
โอ้ยเจ้าจะไปซาแล้วป้า แล้วฝันบ่แม่นดอกบ่แม่นเลขมันเบอร์ดอกก็เสียเงินนำเราหลายงวดแล้วเท่าอันนี้หัน
หวยจักแล้วหามันแม่นของมันเนาะ เป็นจังไดทิศบัดนี้
โอ้ยข้อยก็ปีนขึ้นโพ้นคือว่าหั่นแหล้วแต่ว่ามันโพ้นมันใหญ่เนาะมันก็ปีนยาก
เออ โอ้
เดี๋ยวเห็นหญ้าคา โอ้ยข้อยก็เศร้าใส่หญ้าคาหั่นแหล้ว ดึงขึ้นไปเนาะควายก็แล่นเข้ามาใกล้แล้วบัดนี้โอ้ย ดึงหญ้าคาดึงจังได๋ก็บ่ขึ้นหญ้าคามันโพ้นมันใหญ่
บ่
เออบืนอยู่หั่นแหละจนเอิกเลินหมด
โอ้ย
โอ้ยจมพ่ออะไรแม่เนาะเมื่อคืนนี่หันข้อยก็นึกว่าเจ้าเป็นหยังเอิกอักเอิกอักอยู่ว่าสิขึ้นก็บ่ขึ้นพ้นนั่นสิเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด โอ้ยบัดที่แท้แล้วเพิ่นฝันเนาะ
หามเอ้ย
อ๋อคนฝันเนาะ ดีตัวบ่ตายควายตู้ไล่ส้นหน่อย
ห่วย อันคุ้ยนี่ ว่าเป็นสี่ได้ทิศ
เออ
บ่ตีกะห้า อันพ้นน่ะสิเป็นศูนย์เด้
ห่วยแสดงว่า4050นี่เนาะ
เออ 4 4 5 0 4 5ก็ได้
450
เออ
ซื้อกลับเลย
เออกลับเลยก็ได้
เออ ซื้อ
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าป้ามันบ่แม่นเลขแม่นเบอร์ดอกอันโพนที่เราขึ้นหันโพนค่อยนี่
ห่วย
อันโพนที่เราฝันหันก็ปีนขึ้นค่อยนี่แหละป้า อันเนี้ยค่ะที่จะปีนขึ้นโพนหันก็หญ้าค่ะค่อยนี่แหละ
เฮ้ย โอ้ อันยาฆ่าบักทีเดืองหันยาฆ่ามึงบ่
จ้า
เว้ย
คือว่าจั่งซั้น
หามึงเอ้ยเนาะ
อันเจ้าดึงอยู่มัดคืนน่ะสิขึ้นคือบ่ขึ้น วิ่งเข้ามาคนละศูนย์
ห่วย แม่นบ่แม่นกูก็สิซื้อลองเบิ่งเด้อหามันหมาน ฝันเป็นจริงเนาะ <laughs> แม่นบ่ทิดมึงว่า
<laughs> เออซื้อรถแล้ว หามันได้เนาะ <laughs>